พอโอเคเลยอ่าโอเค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 
เดี๋ยวท่านนึงนะคะป้ายป้ายต่ำลงหน่อย
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเราพอขยื่นได้
ป้ายต่ำหน่อยค่ะ อ่า
โอเคเลยโอเคครับผมวันนี้สวยเลยนะหนึ่งสองสาม ดีเลยครับ
เดี๋ยวพี่ป๋อม
จ๋าว่าว่า เอาเลยเอาเลย
เอาไปฉันจะถ่ายเองไงกับบอย เอาเตี้ยๆหน่อยได้ไหมคะเอาเตี้ยๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่าโอเค พี่แปมพี่แปมนำมานิดนึงหนุ่มๆยืดยืดตัวถอยไปข้างหลังหน่อยนึงอ่าโอเคกันเลย อ่าอ่าโอเคครับหนึ่งสองดีเลยครับหนึ่งสอง สักครู่โอเคสุดท้ายเลยหนึ่งสองสามเยี่ยมเลยครับ
ค่ะโอเค อ่า อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นเกมไหม
ตอนอยู่ข้างนอกเขาสูงกว่าอยู่แล้วเข้าเข้าข้างพี่บอยเนาะ อ่ะพี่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 ซอนเลือกตำแหน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนักบอลรวมรวมนักบอล รวมนักบอลหน่อยค่ะรวมนักบอลค่ะ ตองแบงค์รีซอร์ค่ะ
เอกเอกเอกฝากดันทีมตรงนู้นน่ะขึ้นมาเยอะๆนิดนึงจะสวยเลยจะไม่ติดคน
ช้างส่งแชมป์ไหม ช้างส่งแชมป์ไหม
ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยเออด้านข้างด้านเนี้ย
เอาพี่
อ่ะแค่แค่นี้เนาะแค่นี้เนาะ
เอาแบบมีกับไม่มีอ่ะพี่
โอเค